สิ่งทุกอย่างมันแสนจะสะดวกสบายง่ายดายไปเสียหมดเลย พวกเขาไม่จำเป็นที่ต้องกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตเช่นเพื่อนสัตว์ตัวอื่นที่อยู่ไกลออกไปในทะเลทรายอันแสนทุรกันดาร ชีวิตที่นี่ไม่ต้องดิ้นรนปรับตัวให้มากนัก ฉะนั้นสัตว์ส่วนมากในแถบนี้จึงมักจะกลายเป็นสัตว์ที่เชื่อง สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของเขาก็คือมันเกิดขึ้นในกลางฤดูร้อน คือเมื่อต้นมารูล่าออกลูกเต็มต้น เมื่อออกใหม่ๆลูกของมารูล่าจะมีรสอร่อยที่น่าติดใจแต่ก็เก็บได้ยาก นอกจากว่าจะปีนต้นไม้ได้เก่งเหมือนกับลิง หรือว่ามีแรงขยับต้นไม้ได้เหมือนกับช้างสารเท่านั้น หลังจากนั้น 2-3 อาทิตย์ลูกของมันจะสุกงอมแล้วก็เริ่มร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน และตอนนี้เองเจ้าสัตว์น้อยใหญ่ก็จะมาชุมนุมกันเพื่อเก็บกินกันอย่างสนุกสนานลอกกันซะจนพุงกางและก็มีเหลือเฟือเสียด้วยครับ และเมื่อผลไม้สุกงอมเหล่านี้ลงไปอยู่ในท้องของมันก็จะเกิดการหมักดองจนกลายเป็นเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์อย่างแรง ฉะนั้นพอเวลาแดดร่มลมตกสัตว์ทุกตัวยังมีอาการมึนเมาสะงอกสะแงกไปตามๆกันโดยมีอาการท่าทางที่เมาไม่ซ้ำแบบกันครับ
คนมันแรงอย่าขวางทาง
โอ้โอ้
เฮ้ย
ส่วนเจ้านกพวกนี้ก็ออกมาดู เอ๊ะ พวกเขาทำอะไรกันอยู่นะ
โลกมันหมุนว่ะ ขวางให้ ใครใหญ่ว่าใครใคร โดนล่อมันไล่ บ้าเปล่า ใครสาวใคร เฮ้ย หรือว่ายังไง
เห็นฟ้าลองฟ้าขนองนั้นไหม
ใครแน่บอกมาเลยเข้ามา อุ้มจะไปตีมันหน่อย อุ้มมันเลย มันแน่จริง ใครใหญ่ ใครใหญ่
และเมื่อความมืดเริ่มปกคลุม ความเงียบสงัดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความสุขสงบที่แสนจะสุขโข
หนักไปหน่อยปวดหัว อ๋อทำไมโลกมันเอียง แสบตา
มันก็แน่ล่ะครับ คงไม่ใช่ทุกชีวิตที่จะใช้ชีวิตอย่างปราดเปรียวเช่นนี้ สมาชิกบางชีวิตของดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ยังคงต้องทำงานอย่างหนัก และมีชีวิตที่แสนจะยากลำเค็ญต่อ